คืนแรกที่ผมย้ายเข้าหอพักชายแห่งนี้ ผมไม่ได้คิดอะไรเลย แค่หอเก่า ราคาถูก อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย แค่นั้นเอง ตึกสูงห้าชั้น สีปูนหม่นหม่น ทางเดินแคบ ไฟนีออนสีขาวที่สว่างไม่สม่ำเสมอ บางดวงกระพริบตลอดเวลา ตอนเซ็นสัญญา เจ้าของหอถามผมแค่ประโยคเดียว อยู่คนเดียวใช่ไหมครับ ผมพยักหน้า เขาเงียบไปนิดหนึ่ง ก่อนจะส่งกุญแจห้องให้ กุญแจห้อง ชั้นห้า คืนแรกผ่านไปเงียบมาก เงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงเปิดประตู เหมือนทั้งชั้นมีผมอยู่คนเดียว จนกระทั่งคืนที่สาม ตอนนั้นประมาณตีสอง ผมได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนเสียงลากของหนักไปตามพื้น ช้าๆ ยาวๆ มาจากปลายทางเดิน ผมนอนนิ่ง พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นคนเมา หรือใครย้ายของดึกๆ แต่เสียงนั้นมันอยู่ตรงหน้าห้องผม เงียบไปประมาณสิบวินาที ก่อนจะมีเสียงเคาะ ไม่แรง ไม่เบา แต่เคาะช้าเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ก๊อก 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 ผมไม่กล้าเปิด ไม่กล้าขานรับ เสียงเคาะหยุด แล้วมีเสียงผู้ชายกระซิบเบาๆอยู่หลังประตู เปิดหน่อย ผมกลับห้องไม่ได้ เสียงนั้นแหบ เหมือนคนไม่ได้ใช้เสียงมานาน ผมยกผ้าห่มคลุมหัว หัวใจเต้นแรง หูอื้อ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมถามเพื่อนที่อยู่ชั้นล่าง ว่าเมื่อคืนมีใครมาเคาะห้องผมไหม เขานิ่งไป ก่อนจะถามกลับว่า มึงอยู่ชั้นห้าเหรอ แล้วเขาก็เล่า ชั้นห้าเป็นชั้นที่คนย้ายออกบ่อยที่สุด บางคนอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ บางคนอยู่คืนเดียวก็ขนของหนี เหตุผลเหมือนกันทุกคน ได้ยินเสียงเคาะ เสียงลากของ และเสียงผู้ชายขอให้เปิดประตู คืนที่หก ผมตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกเย็นผิดปกติ ทั้งที่ปิดแอร์ไว้ ปลายเตียง มีเงาดำยืนอยู่ ไม่ขยับ ไม่พูด แค่ยืนมอง ผมหลับตาแน่น สวดอะไรไม่รู้ในใจ จนเผลอหลับไป เช้าอีกวัน ผมพบรอยเท้าเปื้อนฝุ่นลากยาวจากประตู มาหยุดตรงข้างเตียงผม คืนนั้น ผมตัดสินใจจะย้ายออก ประมาณตีหนึ่ง เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ก๊อก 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 พร้อมเสียงกระซิบใกล้มาก เหมือนอยู่ในห้อง ทำไมถึงไม่เปิด ไฟในห้องดับ ประตูค่อยๆเปิดออกเอง ทั้งที่ผมล็อกไว้ ในกรอบประตูมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ ผอม ซีด ดวงตาดำสนิท เขาพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่ผมจะหมดสติ ชั้นห้านี้ไม่มีห้องของผมแล้ว ผมฟื้นขึ้นมาในตอนเช้า อยู่หน้าลิฟต์ชั้นล่าง กระเป๋าวางอยู่ข้างตัว เจ้าของหอยืนมองผม แล้วพูดแค่ว่า ดีแล้วครับ ที่ออกมาได้ ตั้งแต่นั้นมา ห้องชั้นห้าทั้งชั้นถูกปิดตาย และไม่มีใครได้ยินเสียงเคาะจากที่นั่นอีกเลย หากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ ที่จะทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่าเดิม